สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียนะครับ ขายดีบน ebay Amazon กลับมาอีกแล้วนะครับคลิปนี้เป็นคลิปสินค้า ebay นะครับ ก่อนเข้าเรื่องนะครับ ขายของนิดนึงนะครับ oatonline.com นะครับ เรามีหลักสูตรสอนนะฮะ ขายของผ่าน ebay นะครับ แล้วก็มีเครื่องมือนะครับ ช่วยชี้เป้าให้กับเพื่อนๆนะครับ กดปุ๊บเจอปั๊บเลยครับว่าคนไทยฝรั่งมีอะไรที่ขายได้ แล้วก็บวกเทคนิคต่อยอดนะครับ หาสินค้าขายดีได้ครับ มาเข้าเรื่องเลยนะฮะ สินค้าตัวนี้นะครับ สีเขียวที่ 210 เหรียญนะครับ เป็นงานฝีมือเป็นงานไม้ครับ ถ้าคุณไปเจอแบบงานมือสองมือสองหรือแบบ ไม่ได้ใช้แล้วในบ้านช่วงนี้นะครับ อยากมีรายได้นะฮะ ชิ้นนี้ก็ขายบน eBay ได้ประมาณ จริงๆผมจะบอกว่าถ้าเป็นงานศิลป์แบบนี้ ถ้าเกิดใครไม่เก่งต้องระวังเรื่องค่าขนส่งหน่อยนะครับ แต่ก็บวกค่าขนส่งเพิ่มได้นะครับ ชิ้นนี้ขายออกประมาณ 6,600 บาทนะครับ ดูแล้วงานมันชิ้นไม่น่าเป็นงานหนักนะ เป็นงานเบานะครับผม ลงไปได้เรื่อยๆได้เลยนะครับ ใครช่วงนี้นะฮะอยากหาเงินเอาของมือสองในบ้านก็สามารถเอามาขายบน eBay ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมอยากรวยบน eBay ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ดูเพื่อนๆที่เขาทำได้นะครับเนี่ยขายยอดขายเป็นแสนกำไรหลักหมื่นนะฮะเดือนละหลายหมื่นนะครับ1นะฮะขยันหาสินค้าที่ขายได้ วิเคราะห์ด้วยว่าไอ้ที่มันขายได้เนี่ยมันขายได้เรื่อยๆนะ keyword นี้มีความต้องการนะแล้วก็ตั้งใจทำ keyword ของสินค้าวิเคราะห์ keyword ดีๆนะครับ แล้วก็ลงสินค้าวันละชิ้นเป็นอย่างน้อยทุกวันอย่างสม่ำเสมอนะครับใช้เวลาประมาณ1ปีนะครับผมกล้าพูดเลยว่าถ้าคุณทำจริงได้ทุกวัน1ปีขึ้นไปนะฮะกำไรวันละ 2-3 หมื่น 3-4-5 หมื่นขึ้นไปเป็นไปได้แล้วบางคนผมเห็นมาแล้วนะกำไรเดือนละเมื่อกี้ไม่ใช่วันพูดผิดนะฮะเดือนละนะครับกำไรเดือนละแสนจากการขายของออนไลน์เป็นไปได้แต่อย่าขี้เกียจครับขยันทำอย่างสม่ำเสมอนะครับ ผมกล้าพูดเลยว่าถ้าจับได้จริงๆเนี่ยเงินเดือนดีกว่างานประจำด้วยซ้ำครับสำหรับเพื่อนๆโอ๊ตออนไลน์นะครับ ขอเฉลยมาได้ที่โค้ด G27082020F1 นะครับ oatonline.com นะครับเว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon นะครับ เรามีโปรโมชั่นเพียบนะฮะอย่างช่วงนี้นะครับโรงเรียนเท่านั้นนะครับแถมเครื่องมือ3เดือนให้เลยทันทีเอาไปลองใช้นะครับหรือถ้าเรียนควบนะครับผม ก็จะมีโปรโมชั่นนะฮะแถม10เดือนหรือแถม14เดือนนะครับ ก็ดูได้นะฮะแล้วก็ส่วนที่หน้าเว็บนะครับถ้าเกิดใครดูคลิปผมเพิ่มพิเศษให้อีก2ปีนะครับพิเศษบวกเข้าไปเลยนะครับถ้าหากสนใจในโปรโมชั่นนี้นะครับ ติดต่อโอ๊ตออนไลน์ได้เลยที่หน้าเว็บไซต์ oatonline.com นะครับคลิกเพิ่มเพื่อนนะครับจะเข้ามาคุยกับเราทาง LINE นะครับพิมพ์เองก็ได้ครับค้นหาแอดนะครับต้องมีแอดด้วยนะ @oatonline นะครับเบอร์ติดต่อเรา 0815511616 ครับเป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆครับหากชอบคลิปสไตล์นี้ก็แค่ Subscribe กดกระดิ่งช่องของเรานะครับเรามาดูสดหน่อยนะฮะเช้านี้มีเพื่อนๆติดตามเรากี่คน ดูหลังบ้านของ YouTube ของ oatonline นะครับ 10,342 คนเฮ้ยเพิ่มมาหลายคนเหมือนกันในเช้านี้ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามใหม่แล้วก็คนเก่าๆด้วยนะครับ